วันนี้เวลา 11:28 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังแหล่งสมาคมนายทหารกองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์สนามเป้าทรงบรรจุถุงยางชีพพระราชทานร่วมกับข้าราชบริพารกำลังพลจากพลม.2 หน่วยม้าทรงประจำพระองค์หน่วยทหารและทีมงานแบรนด์สิริวัณณวรีเพื่อเชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป โดยประกอบด้วยถุงยังชีพพระราชทานสำหรับพระสงฆ์100ถุงถุงยังชีพพระราชทานสำหรับเด็ก100ถุงและถุงยังชีพพระราชทานสำหรับประชาชน600ถุงภายในถุงยังชีพพระราชทานประกอบด้วยอาหารฮาลาลน้ำดื่มยาสามัญประจำบ้านสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับชีวิตประจำวันผ้าอ้อมผู้ใหญ่ผ้าอนามัยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มขนมและแพมเพิร์สสำหรับเด็กรวมถึงผ้าไตรจีวรสำหรับพระสงฆ์โดยสิ่งของทั้งหมดที่ทรงบรรจุในวันนี้จะเชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและพื้นที่จังหวัดพัทลุงในวันพรุ่งนี้ สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ในครั้งนี้เกิดจากมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้หลายจังหวัดเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันในช่วงวันที่ 19 ถึง 21 พฤศจิกายน 2568 มีปริมาณฝนสะสมเกิน 600 มิลลิเมตรในช่วง 3 วันส่งผลกระทบในหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่มีรายงานว่ามีปริมาณฝนรายวันสูงสุดในรอบ 300 ปีมีน้ำท่วมสูง 2-4 เมตรและมีจังหวัดได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนรวม 10 จังหวัดสร้างความเสียหายทั้งบ้านเรือนโรงพยาบาลโรงเรียนถนนสะพานยานพาหนะและสิ่งสาธารณูปโภคเป็นวงกว้างมีราษฎรได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากและมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 162 คนโดยจังหวัดสงขลามีผู้เสียชีวิตมากที่สุดทั้งยังสร้างความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เวลา 16:10 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปสนามกลางแจ้งภายในสนามขี่ม้าไทยโปโลแอนด์อีเควสเตรียนคลับพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีทรงฝึกซ้อมขี่ม้าประเภทศิลปะบังคับม้าหรือเดสตาร์ประเภทบุคคลในรายการ FEI Asian Championship 2025 ในการนี้ทรงม้าส่วนพระองค์ชื่อบูโลวาดทรงฝึกทบทวนการทำ test หรือทำแบบทดสอบท่าทางต่างๆในระดับ Intermediate 1 ของสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติหรือ FEI ซึ่งจะใช้เป็นแบบทดสอบในการขี่ม้าในการแข่งขันขี่ม้าประเภทศิลปะบังคับม้าหรือเดสซาจประเภทบุคคลโดยทรงฝึกซ้อมประเภทฟรีสไตล์ Intermediate 1 Freestyle Music ที่นักกีฬาสามารถออกแบบท่าทางได้เองแต่ยังคงต้องเป็นท่าทางตามข้อกำหนดทั้ง 25 ข้อของสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติ สำหรับการแข่งขันขี่ม้ารายการดังกล่าว มีการแข่งขัน 5 ประเภท ได้แก่ ประเภทศิลปะบังคับม้า ประเภทพาราศิลปะบังคับม้า ประเภทขี่ม้ามาราธอน ประเภทอีเวนติ้ง และประเภทกระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง มีนักกีฬาจากไทย บาเรน จีน ฮ่องกง อินโดนีเซีย อินเดีย ญี่ปุ่น คูเวต ปาเลสไตน์ กาตาร์ สิงคโปร์ ไต้หวัน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้าร่วมในการแข่งขัน ทั้งนี้ประเทศไทยได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันประเภทอีเวนติ้ง ประเภทขี่ม้ามาราธอน รวมถึงศิลปะบังคับม้า ซึ่งได้รับเหรียญทองประเภททีม และเหรียญทองแดงประเภทบุคคล จากนั้นเสด็จไปยังคลับเฮาส์ 2 ทรงแสดงความยินดีกับนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย ประเภทขี่ม้ามาราธอน ซึ่งได้รับเหรียญทองประเภททีม และเหรียญทองแดงประเภทบุคคล สำหรับการขี่ม้ามาราธอน เป็นการแข่งขันขี่ม้าในระยะทางไกล ผ่านเส้นทางธรรมชาติที่หลากหลาย โดยผู้ขี่และม้าต้องแข่งขันกันไปตามเส้นทางที่กำหนดให้จบภายในเวลาที่กำหนด และเป็นกีฬาที่ต้องใช้ความทนทานของทั้งคนและม้า โดยมีนักกีฬาจากไทย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จีน บาเรน และไต้หวันเข้าร่วมการแข่งขัน